มาแล้ว
มาแล้
อะไรกันเนี่ยฮะ
ว
โอ้ยโอ้ย
เจ้านี่พอมองไปแล้วมันจะเป็นเหมือนหม้อไฟหรือเปล่านะ ดูมันไม่ให้ความรู้สึกของสาวหิมะสักเท่าไหร่เลยนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เอางี้ดีกว่าเพื่อความรวดเร็วขอให้ทุกท่านเข้ามาชมใกล้ๆปลดล็อก safety bar ได้เลยครับอัตโนมือทำงาน
อ้าว
เอาละ โหหนักเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ยโอ้ยฝืนแล้วพี่
เออ
หยอดน้ำมันบ้างนะ
ชักเมื่อยแล้วนะเนี่ย
มันจะได้ลื่นๆยก
ไม่ลงทุน
วันนี้ reaction ให้มันอินหน่อยนะขอร้อง
ง่ายๆ
ผมจะลองเปิดมันดูนะครับ
โอ้ร้อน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 
น้ำกำลังเดือดพอดีเลยล่ะครับ ไว้ร้อน
โอ้ยร้อนแต่โถโถนี่ไม่ได้กะให้ฉันมี reaction อย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยฮะอุ้ยไม่เตือนล่วงหน้าเลยฮะ
ร้อนไหมล่ะโอ้ ผมนึกว่ามันแกล้งเดือด เมื่อกี้ผม นึกว่ามันจะไม่ร้อนจริงนึก
ดู
ก็มันร้อน
ว่าเป็น
นั่น
นะสิ
ภาพลวงตา
น่ะร้อนนะเนี่ย
มันจุ่มลงไปทำไมแล้ว
ดูไงก็ร้อนจะบ้ามันเดือดขนาดเนี้ย
ลุงละปลื้มใจ reaction เมื่อกี้จริงๆประทับใจมาก
เมื่อกี้ผมแกล้งร้อนซะที่ไหนนี่มันของจริงเลยนะคุณแหมมันร้อนเดือดขนาดนี้
มันเยี่ยมจริงๆเลยนะครับดูเหมือนคนเด็กเขาว่านี่แกจะร้อนจริงๆนะฮะ
ครับ
อือฮะ
แล้วก็มาดูทางนี้ก่อนนะครับ
เออค่ะ
นี่แหละครับสาวพายุหิมะครับ ไม่ว่าสิ่งไหนมันก็สามารถทำให้เย็นได้แช่แข็งได้ใช่ไหมล่ะครับ
อย่างเช่น
อืม
เอาล่ะครับทีนี้
มันจะได้เหรอเนี่ยฮะ
เออ
ผมจะเอาน้ำร้อนนี่เทลงไปในที่ฉีด
เฮ้ย
อุ้ย
นะครับ
ในนี้นะ
ระวังระวังนะ
เทลงไปเทลงไป
โอ้
ระวังระวัง
เทลงไปเทลงไป
เฮ้ย น้ำเพิ่งเดือดเลยนะเนี่ยค่อยๆเทนะ ระวังนะ
ดูสิไอ้น้ำเต็มเลย
เฮ้ย
ใช่ใช่ระวัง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 หน่อย
นั่นน่ะ เห็นไหม
เฮ้ย
ผมเทเรียบร้อยแล้ว
แล้ว
งั้นผมจะปิดแล้วนะครับ ผมก็จะหมุนปิดให้เรียบร้อยนะครับหมุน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 โอเคไม่หกออกมาแน่นอนนะครับ แม่แต่ว่าเมื่อกี้มันเป็นน้ำร้อนนะครับร้อนจริงๆร้อนมากด้วย ขอโทษนะครับคุณเด็กครับว่าออกมาข้างหน้าหน่อยนะครับมาทางนี้
ครับ
ข้างหน้านะ
เลยฮะแล้วก็มาลองจับดูสิครับว่ามันเป็นยังไง
ไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยฮะ
จับเลยครับ
ระวังนะ
อุ้ยร้อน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 โอ้โหมันเพิ่งเดือดมานี่นา
จับเลย ใช่ มันร้อนใช่ไหมล่ะ
ร้อนเด็
จะทำไงดีนะเอามาใส่แบบนี้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าดิโอ้ย
ชี้
ระวังระวัง
เดี๋ยวโอ้ยเฮ้ยมันยังไงเนี่ย
เลย เป็นไงเป็นไงร้อนไหม
เฮ้ย
ทำไมเหรอ
มันเย็นจ้ะ
เอ้ย
มันเย็น
เย็นเหรอ
เฮ้ยงงไปเลย
เย็นเหรอ
เออน่าจะร้อนเมื่อกี้มันร้อนอ่ะ
อะไรเนี่ย น้ำเพิ่งเดือดเพิ่งใส่ลงไปในนั้นไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมันออกมาเย็นได้อ่ะ
ก็เห็นแต่แรกๆโวยมันร้อนร้อนร้อนลองอีกสักทีก็แล้วกัน
เฮ้ยยาวคุณนี่มันเย็นเฉยเลยนะเนี่ยฮะอะไรนี่เครื่องนี้มันเครื่อง reaction อะไรหรือไงเนี่ยฮะ
มันคือเครื่อง Reaction Buster ดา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 
นายจะเป็น Ghostbuster หรือยังไงสุกะ
ดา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  Reaction Buster ครับ
Reaction Buster บ้าบออะไรของแกเนี่ย
และนี่แหละครับคือสิ่งมหัศจรรย์ของฮอลัสสาวพายุหิมะนั่นเองครับ
สุดยอด
เฮ้ยโดนหลอกตลอดเลย
ดูแขกรับเชิญคนอื่นเขาไม่มีบทสักคนไม่รู้เอาอะไรมาพูดนะเนี่ย
เออ โอ้ใช่ใช่
คือถ้าผู้ชมได้ดูการแสดงของผมวันนี้ต้องหาว่าผมแสดงได้ห่วยจริงๆเลยจริงหรือเปล่าล่ะฮะ
เต่าไหครับช่วยไขความลับให้เราหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมมันออกมาเย็น
ได้เลยครับและความลับมันอยู่ที่ ความร้อนระเหยนั่นเอ
เอ๊ะ
เอ๊ะ ความร้อนระเหยเหรอ
ความร้อนระเหยเหรอ
อะไรจะตกใจพร้อมเพรียงขนาดนี้
โอ้ยจริงเหรอเนี่ยอยากรู้
แม่แต่ละคนที่เป็นมือโปรจริงๆ
เออฮะ
เนี่ยนะน้ำนั้นเวลาระเหยแล้วนั้น
เลย
แต่บริเวณรอบๆจะถ่ายเทความร้อนไปนั่นแหละเขาเรียกว่าความร้อนระเหยนั่นเอง
โอ
อื้ ม
และนอกจากนั้นการพ่นเป็นละอองนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละการที่ละอองน้ำร้อนไปโดนกับอากาศแล้วอากาศจะดูดความร้อนออกไปจากน้ำเพราะฉะนั้นละอองน้ำเล็กๆแต่ละเม็ด
อ๋อ
เออ
ก็จะเกิดความร้อนระเหยและเย็นลงเย็นลงจนมันกลายเป็นละอองน้ำเย็นๆไปนั่น้เอง
โอ มันไม่มีเม็ดไหนร้อนเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
โอ้แล้วไอ้ที่พ่นน้ำออกมาฮะ
ไอ้นั่นก็เหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อ
พอดีตามที่ทุกท่านสงสัยกันนะครับ
อ๋อ
เราจะลองใช้ที่ฉีดมาวัดเครื่องวัด
อ๋อ
อืม
อุณหภูมิกันนะครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
ทุกท่านครับ นี่คือที่ฉีดที่เราได้ใส่น้ำร้อนเอาไว้แล้วนะครับ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ลองมาชมกันด้านหน้าเลยนะครับด้วยเครื่องวัดอุณหภูมินี้เราจะดูได้ว่าอุณหภูมิไหนเป็นยังไงนะครับดูอย่างในที่ฉีดน้ำครับเป็นยังไงอุณหภูมิค่อนข้างสูงนะครับเอาเราจะมาดูเด็กว่าสั่งที่อยู่ในจอมอนิเตอร์นะครับ
อ๋อค่ะ
ปึ๊บ
อุณหภูมิปกติใช่ไหมครับ
อ๋อครับอ๋อนี่หน้าผมเหรอครับเนี่ยเป็นงี้เองเหรอเนี่ยงี
อ๋อ
เอาซุเบ้ดาซังลองมาดูสักหน่อยไหมล่ะฮะ
เหมือนเป็นตัวเตออะไรเหรอ
โอ้
หืม
โอ้ยเจ๋งเนาะ
เขาก็ยังเป็นคนนะ
ดูหน้าของเธอสิดูเหมือนตัวอะไรสักอย่างเลยเนาะ
เห็น เขาเป็นคนนะทำไมพูดงั้นน่ะ
งั้นผมจะลองฉีดน้ำออกมาดูนะครับดูนะครับ ละอองที่พ่นออกมา ยังไงก็ดูไม่ร้อนเห็นไหมครับ แต่ต่างกับตรงปากกระบอกนะครับสังเกตที่ปากกระบอกนะครับ
เออ เออ ค่ะ
เป็นไงครับอุณหภูมิ
โอ้อืม
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
ถึงตรงปากก็บอกอุณหภูมิยังร้อนอยู่เลยนะแต่พอพ่นออกมาเนี่ยมันเป็นละอองเล็กๆความร้อนมันก็ลดลงเลยล่ะ
ใช่